พอดีมาเจอหลวงพ่อเขารถเสีย
โอ ละนะ
หลวงพ่อไปไหนมา
นะเจ้าข้าเอ๋ยโปรดจงเฉลยชี้ทางพ้นภัยทุกใด
ไปดูที่ มาจากกรุงเทพ เราก็
มาลายสิ้นร่ำรวยหลังไหลมีโชคชัย
มาเจอ มาเจอก็เลยทำเราจะทำบุญทั้งหมดนี่เลย
ให้โชคดี
นี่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 
โอ้ โอละนะ
นี่นี่
นะเจ้าข้าขอ
จากเงินที่เขา
สิ่งใดที่รอขอจงมั่งมี
ต้อนรับเรา แล้วก็เงินเงินแฟนคลับด้วย
ชื่อเสียงเสน่หาวาสนาชีวีเปิดทรัพย์เปิดดวงเศรษฐ
สามโมง อันนี้เขาเรียกว่าใส่บาตรตอนตีเลยนะ สองอะ
ี
เอออันนี้จ่ายก็
ขอบารมีเม
ไปนั่งรถต่อ
ตตา
ไปไม่ได้
ทำบุญแล้วก็ต้องให้หลวงพี่เต้นเพลงคนของใจ
เ
เฮ้ยไม่ได้
นี่เจ้าของเพลงเนี่ยคนร้องเนี่ย
อ๋อคนเนี้ยเหรอ
ใช่
ด้วยบุญญา วัดเดิมบาง
สาธุนะขอให้รวย
ทุกพลานสิ้น
องค์ที่หนึ่งก่อน องค์ที่องค์ที่หนึ่ง
พระครูบาวชิรินทร์
เซลฟี่มันถ่าย
ไปออกอะไรเลย
อันนั้นผมไปเล่นลิเกกันมา
โอ้
สอนรามน้ำเพชรครับ
อ๋อสอนรามน้ำเพชรอยู่เพชรบุรีใช่ไหม
อยู่อยุธยาครับ ไปเล่นที่บุรีรัมย์นางรองอะไรผมเรียกไม่ถูกแต่ผมก่อนถวายครับ
ดีใจได้ก็รถแล้วจ้ะ เอาขวดน้ำ
ไม่มีน้ำเลยไม่เป็นไรครับผมครับ
รับพรอย่างเดียวก็ได้ค่ะหลวงพ่อ
รับพรอย่างเดียว
ปัจจากรูปโศกโรคภัย
ครับรวยแล้วทีนี้รวยแล้ว